หลายคนคงคิดว่า White Channel คงมีงบประมาณเพียงพอแล้ว ลอยตัวแล้ว จึงไม่ได้ขอบริจาคอะไรบ่อยๆ แบบที่พื้นที่อื่นเขาทำกันนะครับ แต่ในความเป็นจริงในภาวะของวิกฤตโรคระบาด และสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ เราก็พยายามจะซอบัตอดทนนะครับ และก็กัดความลำบากนี้ด้วยกับฟันกราม มาตลอดปีที่ผ่านมา เราอดทน เราประหยัดทั้งค่าน้ำค่าไฟ เราขายของหารายได้เสริม เราลดสวัสดิการและรายได้ของพนักงาน เรายกเลิก OT เช่นวันอีดนะครับ เราทำกระทั่งเก็บขยะในสถานีเนี่ยไปขาย เราทำหลาย ๆ อย่างฮะเพื่อที่จะไม่ให้ได้พบเจอกับสภาพแบบนี้ แต่ในที่สุดด้วยวิกฤตโรคระบาด และสภาพเศรษฐกิจ ส่งผลให้เราต้องขอความอนุเคราะห์จากพี่น้อง ร่วมกันบริจาคอีกสักครั้งหนึ่งครับ ในรายการภารกิจผู้ศรัทธา ทุกๆ สัปดาห์ตลอดเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมนี้ แม้ว่าเราจะลำบากมากขึ้น แต่พี่น้องจะสังเกตได้ว่าคุณภาพและปริมาณงานไม่ได้น้อยลงเลยนะครับ พี่น้องสามารถไปชมผลงานของเราก่อนที่พี่น้องจะตัดสินใจในการสนับสนุนบริจาคกับเรา
ตอกย้ำ7ปีให้หนักแน่นขึ้นด้วย2ปีที่เข้มข้นสุดๆ
ในส่วนของภาพยนตร์ฮาลาล White Channel ได้สร้างสรรค์ภาพยนตร์แนวการแพทย์เป็นครั้งแรกเรื่อง หัวใจต้องไปต่อ เชิดชูบุคลากรทางการแพทย์พร้อมสอดแทรกแนวคิดการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ในสังคมพหุวัฒนธรรมอีกด้วย และมาตรวจวัดอุณหภูมิความโลภกับภาพยนตร์สั้น The Virus เชื้อโรคมรณะที่ตีแผ่ความโลภในวิกฤตไวรัส และความรักระหว่างเพื่อนมนุษย์ ตามมาด้วยภาพยนตร์สั้นที่ใครๆต่างก็หลงรัก เรื่องต่างก็รักกันนำเสนอการใช้ชีวิตในสังคมที่มีความต่างด้านความเชื่อ รวมทั้งยังมีภาพยนตร์ที่มุ่งส่งเสริมสถาบันครอบครัว และลดช่องว่างระหว่างวัย เรื่องจดไว้ในใจ
ตอกย้ำ7ปีให้หนักแน่นขึ้นด้วย2ปีที่เข้มข้นสุดๆกับ3มาตรการไปชมกันครับ
ข้อแรกเราแยกบัญชีทุกโครงการที่เปิดเพิ่มทุกครั้ง ไม่มีปะปนแบบชัดเจนสุดๆ ข้อ 2 มีบริการรับเงินบริจาคถึงบ้านพร้อมใบเสร็จและหะดียะห์แบบจบครบ ข้อ 3 เราเป็นตัวแทนผู้ดูแลซะกาตให้ครบทั้ง 8 จำพวกแบบมีคุณภาพและมีผลงาน เรามีบริการฝากเงินบริจาคโครงการ 30 วันในรอมฎอน และแยกแบบทั้งกลางวันและกลางคืนโดยละเอียดตามเนียดของผู้บริจาค และพิเศษมีบริการแบบบริจาคตลอดทั้งปี 365 วัน
ตอกย้ำ7ปีให้หนักแน่นขึ้นด้วย 2 ปีที่เข้มข้นกับไฟล์ออกอากาศนำเสนอรายการสู่พี่น้องผ่านการทุ่มเทแบบ non-stop 24 ชั่วโมง
ฝ่าย MCR คุมรายการสด 48,600 นาที เท่ากับ 810 ชั่วโมง คอยปรับปรุงระบบ UPS สำรองไฟเมื่อไฟดับหรือตก มีผู้รับชมไลฟ์สดรายการทาง Facebook รวม 5,400 คน เป็นช่องเดียวที่ไม่เคยปิดมาแล้ว 24 ชั่วโมง ซึ่งเรายังคงปรับปรุงซ่อมแซมอุปกรณ์ให้พร้อมใช้ในการออกอากาศอยู่เสมอและยังมีการปรับปรุงฉากรายการสดเพิ่มเติม มีการถ่ายทอดสดการละหมาดเวลาต่างๆ ตลอดช่วงรอมฎอนที่ผ่านมา อันเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 รวมทั้งถ่ายทอดสดการคุตบะห์แบบสดๆ เนื่องจากการระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ และมีการถ่ายทอดสดกิจกรรมมินิอีเวนต์ทุกเสาร์สิ้นเดือนก่อนจะมีสถานการณ์โควิด -19 ระลอกใหม่ จากทั้งหมด 52 รายการใน 1 สัปดาห์ที่พวกเราทุ่มเทนำเสนอให้พี่น้องที่รับชมได้รับความรู้และประโยชน์สูงสุด พร้อมนำไปต่อยอดในการใช้ชีวิตต่อไป อินชาอัลลอฮ์
ตอกย้ำ 7 ปีให้หนักแน่นขึ้นด้วย 2 ปีที่เข้มข้นสุดๆ ฝ่ายข่าวไวท์นิวนำเสนอข่าวสารที่สำคัญทั้งในและต่างประเทศ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ไม่มีวันหยุด
เวลาที่ใช้เสนอข่าวทางสถานีกว่า 40,000 นาที นำเสนอข่าวในประเทศ 1440 ข่าว ต่างประเทศ 7,920 ข่าว แปลข่าว 1,325 ข่าว ทำสกู๊ป 795 ตัว ทั้งข่าวต่างประเทศ ตามติดแดนใต้ มีรายการพิเศษเกาะติดสถานการณ์ใหญ่ๆ เช่น เกาะติดการชุมนุม 2020 เกาะติดเลือกตั้งท้องถิ่น 63 กระแสความสนใจเพจไวท์นิวส์ที่มีผู้กดถูกใจสูงสุดถึง 114,524 คน โพสต์ข่าว 1,325 ข่าวโดยไวท์นิวส์มีเนื้อหาเน้นข่าวแวดวงมุสลิมมากขึ้น รวมทั้งยังมีผลงานระดับประเทศในรายการประชันวิสัยทัศน์เปลี่ยนประเทศไทย ออกอากาศเมื่อช่วงวันที่ 11 ถึงวันที่ 20 มีนาคม 2562 ลงพื้นที่เกาะติดเหตุกราดยิงโคราชเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2563 ช่วยรณรงค์บริจาคสร้างห้องผ่าตัดและคลินิก 3 ชั้น ณ ศูนย์การแพทย์ไฮฟา ปาเลสไตน์
ตอกย้ำ 7 ปีให้มีความหนักแน่นมากขึ้นด้วยกับ 2 ปีที่เข้มข้นสุดๆ White Channel สาขานราธิวาสมีผลงานอย่างมากมายครับ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรายการ เช่น บ่าวผู้ภักดี นะซีฮัตยามเย็น สะดวกช็อปสาขานารา และเช็คอิน ก้าวแห่งชีวิต และในส่วนของอีเวนต์ทางใต้ก็จัดเต็มตลอดเทอมเพื่อเสริมความรู้เสิร์ฟความสุข ไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์แด่คนที่เรารักจังหวัดนราธิวาส ไม่มีเขาไม่มีเราจังหวัดยะลา อะห์ลันรอมฎอนจังหวัดปัตตานี หัวใจต้องก้าวต่อจังหวัดยะลา อิกเราะห์จังหวัดสตูล อาภรณ์แห่งชีวิตจังหวัดปัตตานี
ตอกย้ำ 7 ปีให้หนักแน่นขึ้น ด้วย 2 ปีที่เข้มข้นสุดๆ กับ 7 จุดแข็ง
ข้อแรกเราผลิตนวัตกรรมใหม่แห่งแรกของสื่อมุสลิมนั่นคือ WhiteFlix ข้อ 2 พยายามหารายได้จากช่องทางอื่นๆ เช่น White Shop ข้อ 3 การทำงานที่มากขึ้นโดยที่พนักงานน้อยลงเพราะสถานการณ์ไม่ปกติและขาดรายได้ ข้อ 4 พัฒนาทีมเขียนแอปพลิเคชันที่องค์กรศาสนามี White Channel เริ่มทำเรื่องนี้ก่อนใคร ข้อ 5 ปรับปรุงแอป White Plus เรื่องการคำนวณซะกาตเวลาละหมาดให้ใช้งานสะดวกขึ้น ข้อ 6 เปิดตัว WhiteFlix เวอร์ชันใหม่ เนื้อหากว่า 10,000 วิดีโอ รองรับการใช้งานผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ iOS Android ใช้ระบบเทคโนโลยีสมัยใหม่รองรับการขยายตัวในอนาคต ข้อ 7 WhiteFlix มีคอนเทนต์พิเศษที่หาชมที่ไหนไม่ได้ ฉายเฉพาะทาง WhiteFlix เท่านั้น เช่น มหัศจรรย์มิติอิสลาม นำเสนอเรื่องราวลี้ลับและมหัศจรรย์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอิสลาม มีสถิติยอดรับชมสูงสุดในกลุ่มรายการทั้งหมด ติดอันดับตั้งแต่ออกฉายครั้งแรก อีกทั้ง WhiteFlix ยังมียอดวิวรับชม 500,000 ครั้งใน 10 เดือน และ WhiteFlix มียอดดาวน์โหลดแอปรวมเกือบ 10,000 ครั้ง มี 21 ภาพยนตร์และสารคดี 162 รายการต่างๆ เผยแพร่เนื้อหาผ่าน LINE Facebook Twitter Instagram เว็บไซต์ พอดแคสต์ มีผู้ติดตามทางโซเชียลกว่า 1 ล้านบัญชีออนไลน์ มากเป็นประวัติการณ์สำหรับช่องศาสนาและที่เดียวครับ WhiteFlix
ตอกย้ำ7 ปีให้หนักแน่นขึ้นด้วย2 ปีที่เข้มข้นสุดๆ
กับรายการที่ครอบคลุมทั้งวิชาการและสาระบันเทิงฮาลาลเราจัดใหญ่ให้เยอะมากฮะ
ไม่ว่าจะเป็นรายการดิแชร์ นะซีฮัตงดงามกลางธรรมชาติตระการตา มหาชนคนต้นแบบ เรียนรู้ประวัติชีวิตแรงบันดาลใจสู่การเป็นต้นแบบ มหัศจรรย์สัตว์ในอัลกุรอาน พาไปรู้จักสัตว์ในอัลกุรอานแบบละเอียด Food Life Fun อาหารหลากหลายสัญชาติวัตถุดิบเทคนิคที่หาทานได้ยากในประเทศไทย ในส่วนของมุสลิมะเราก็ตั้งใจทำเต็มที่กับเรื่องของผู้หญิง รายการนำเสนอข้อสงสัยในเรื่องที่ผู้หญิงไม่กล้าถาม ซูกู้คิดส์รายการที่มีสถิติยอดรับชมสูงสุดติดอันดับ top hit ในรอมฎอน แปลกใหม่ด้วยรูปแบบที่เด็กๆได้เรียนรู้วิธีแก้ปัญหาโดยรำลึกถึงอัลลอฮ์ เช่น เมื่อติดในรถตู้ เมื่อเด็กตกน้ำ ไฟดูด หลงทาง ก้างปลาติดคอ รายการมุสลิมฮีโร่ 30 ตอนกับบุคคลในประวัติศาสตร์อิสลามที่เป็นฮีโร่ในด้านคุณธรรมและจริยธรรม พระนามอันสวยงาม อธิบายพระนามของพระผู้เป็นเจ้าในแง่มุมที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเรามากที่สุด เตือนด้วยรัก 240 ตอน นะซีฮัตสั้นๆ แบบเน้นๆ ที่มีตลอดทั้งวัน และหลังรอมฎอนยังคงอัดแน่นด้วยเนื้อหามากมาย รายการเมนูของแม่ ส่องสยามซีซั่น 3 ไว้ไปเที่ยวกัน Food Life Fun มหัศจรรย์มิติอิสลาม เนื้อหาพิเศษฉายเฉพาะทาง WhiteFlix เช็คอินก้าวแห่งชีวิต และยังมีคอนเทนต์สุดฮิตอย่างโอลหม่านบ้านสีขาว รวมทั้งฝ่ายโปรดักชันเรายังผลิตสปอตความยาว 30-90 วินาทีรวม 160 ตัว ผลิตเทปรายการรวม 658 ตอน ผลิตโปสเตอร์รวม 600 ภาพ ออกกองถ่ายรายการรวม 120 ครั้ง ผลิตอนาชีตและเสียงประกอบรายการโดยคนคนเดียว 15 นาชีต เสียงประกอบ 130 อนาชีต และอีกหลากหลายมุมมองการทำงานที่เข้มข้นของ White Channel ประชุมกัน 110 ครั้งเป็นอย่างต่ำ มียอดคนเข้าชมงานไว้ที่จัดปีละ 6 อีเวนต์รวมกว่า 35,000 คน มีผู้บริจาคเพิ่มขึ้นใหม่ที่เพิ่งเคยบริจาคให้ไว้ครั้งแรกมี 4,900 ราย และมีโครงการที่ไว้ภูมิใจได้เป็นสื่อหลักในการช่วยเหลืออาทิเช่น โครงการช่วยเหลือผู้อพยพชาวซีเรีย น้ำท่วมภาคใต้ น้ำท่วมภาคอีสาน นิวมูลศูนย์พัฒนาเยาวชน โครงการช่วยเหลือโรฮิงญา ช่วยรณรงค์บริจาคสร้างห้องผ่าตัดคลินิก 3 ชั้น ณ ศูนย์การแพทย์ไฮฟาปาเลสไตน์
คุณูปการเหล่านี้เรายืนหยัดทำเพื่อประชาชาติอิสลาม ฝากพี่น้องสนับสนุนเราในดูอา และบริจาคช่วยเหลือให้ได้สานต่อความดีไว้ด้วยนะครับ
พบกันในรายการภารกิจผู้ศรัทธาเดือนกุมภาพันธ์นี้ ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม อินชาอัลลอฮ์ครับ